สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะจะตำซั่วนะคะตำแครอทใส่ขนมจีนนะคะ จะเป็นตำปลาร้าค่ะ เราสับไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะเราก็พริกนะคะพริกจินดาแล้วก็กระเทียมค่ะ ถั่วค่ะขนมจีนของเราค่ะเครื่องปรุงก็ชูรสนะคะปลาร้าน้ำปลามะเขือเทศแล้วก็มะนาวนะคะเพื่อนๆคะตอนนี้เราก็จะโขลกพริกก่อนเนาะ พริกกับกระเทียมค่ะ ใส่ไปตามใจชอบเลยค่ะ เราจะตำกินกับไก่ย่างนะคะวันนี้ ซื้อไก่ย่างมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เอาถั่วใส่ตำบูบุนะคะ ค่ะ ก็ปรุงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราเตรียมไว้แล้วนะคะมะเขือเทศใส่ลงไปเลย อันนี้บีบนิดนึงจะใส่เปลือกลงไปด้วยเปลือกนี้ก็คือล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ มะนาวของเรา ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้า ใส่2ช้อน มองเห็นไหมคะเพื่อนๆอ๋อ อันนี้มันก็ โอเค ค่ะเพื่อนๆก็ใส่ชูรสนะคะ Can you see inside? Yes. And go up a little bit. Not too close. Yeah, นะคะเดี๋ยวจะชิมดูนะคะเพื่อนๆ โอเค มันจะใส่แครอทเลยนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ใส่ขนมจีนเลยค่ะ ใส่หมดนี่เลย โอเค แล้วก็ตักขึ้นนะคะ ตำซั่วแครอท โอเค เพื่อนๆ นี่คือไก่นะคะ ที่เราซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ16 ดอลลาร์นะคะ 16 ดอลค่ะ เราก็จะกินกับไก่ย่างนะคะ วันนี้นะคะ จะเทลงไปเลย Can you, yeah, like that. อึ๊บ โอ้ น่าทานไหมคุณผู้ชม อึ๊บ มีตากล้อง ให้ตากล้องถือกล้องให้คุณผู้ชมค่ะ โอ้โห คุณผู้ชม มา มา มากินด้วยกัน น่าอร่อยไหมนี่ ชิมให้ดูนะคุณผู้ชมค่ะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะ มันถึงจะอร่อย อร่อย ไก่นะคะคุณผู้ชม เราชิมไก่ให้ดู ว่าอร่อยไหม เนี่ย 16 ดอลค่ะ ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต โอ้ย อร่อยมากๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ที่รับชมค่ะ วันนี้ก็ขออนุญาตไปทานตำซั่วแครอทนะคะ ตำซั่วขนมจีนใส่ ตำซั่วแครอทใส่ขนมจีนนะคะ แล้วก็ไก่ย่างเป็นตัว บวกกับสลัดเลตทัส ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากที่รับชมค่ะ พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บาย